มาทำ reaction เพลงใหม่ของ GOT7 ก็คือเพลง นานาน่า หรือว่าเราจะไปทำสีเขียววะ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำพูด หรือการกระทำที่ไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ อย่ามาดราม่าที่หลังนะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตั้มวราวุธ Channel นะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ GOT7 ก็คือเพลง นานาน่านะฮะ ซึ่งเขาปล่อยมานานหลายวันมากแล้ว คือเพลงเนี่ยได้มีโอกาสฟังบ้างแล้ว แต่ยังไม่เต็มเพลง เพื่ออะไร เพื่อที่จะเก็บมาทำ reaction เดี๋ยวนี้จะเป็นการดู MV เต็มๆครั้งแรกของผมมาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะโอ้ยสีโคตรสดอะ สดใสมาก ยุกยอมหล่อขึ้นป่ะ ยุกยอมโคตรหล่อเลยอะ หล่อขึ้นเยอะมาก แบมแบมก็ดี แบมแบมก็ดีวิ สีผมสีเขียวโคตรดีอะแบมแบมอะ จินยองเนี่ยตอนนี้เขาตัดผมอยู่ไง เขาตัดผมเหมือนเขาจะไป เล่นหนังเล่นละครอาจจะทำผมแบบคนอื่นไม่ได้แต่ก็หล่อทรงหน้าเขาทรงพระเอกไง มีเสื้อสีชมพูป่ะอยากใส่ <laughs> อยากเป็นแจ็คสัน แต่ในนี้อ่ะสีผมเป็นแบบ หรือเป็นเพราะแสงอะมันออกแบบทองชมพูอะสวยเลยอะ โอ้ยใส่แว่นดี จินยองใส่แว่นดี มาคือ โคตรสวย MV สวยมาก เฮ้ย มาไงวะจังหวะเมื่อกี้ JB เท่ขวัญใจคุณเฟิร์นพัสกร แบมอะ ใส่เสื้อแบบ เสื้อลอยๆอะเหมือน ยุค890ผู้หญิงใส่อะ แต่เป็นเสื้อแบบลอยๆยังรอดอะยังรอดอะเป็นผู้ชายใส่อะเอวโคตรเล็กอะ
ลองวะล่ะ
ฮะ
ลองวะล่ะ
เดี๋ยวเขารู้เลยนะว่าขายห่วงยางอยู่พัทยา มาลอยแบบนั้นได้ยังไง มาร์กหน้าเป๊ะเกินไปอะหน้าเป๊ะจัด แจ็คสันแจ็คสันสีผมสีเดียวผมตอนนี้เลย โอเวโอโอเวโอ โอเวโอโอเวโอ ขอดูอีกรอบด้วย ผมอะตื่นตาตื่นใจกับ mood รวมของ MV ความสีสวยความสด เอาผู้ชายมาไว้กับดอกไม้อะถ้าผู้ชายไม่หวานจริงไม่ดูดีแบบ ดูดีแบบอย่างเงี้ย ก็คือยังมันจะงงๆนะมันจะไม่ได้ไปในทางเดียวกันอะแต่อันเนี้ยมัน ด้วยเสื้อผ้าด้วย mood and tone อะมันดูหวานมันทำให้ศิลปินดูละมุนทุกคน มันดูละมุนดูหวานดีอันเนี้ยแบบดูภาพรวมและเสื้อผ้าแต่ละคนอะ เท่มากๆคือจะมีแบบช่วงที่แบบเป็นแต่งแบบหวานๆหน่อยกับช่วงหนึ่งที่มาเต้นพร้อมกันอะ แล้วเขาก็จะเล่นสีเขียวอะทรงผมสีแบมอะสีเขียวอะโคตรเท่เลยดีมากหรือว่าเราจะไปทำสีเขียววะเป็นแมงวันเลยนะถ้าเราทำอะ ไม่แต่เขาไม่ได้ทำทั้งหัวไอพี่แบมแบมเขาทำแค่แบบ เป็นเส้นปอยอะ เท่เลยอะ
ถ้านึกภาพตัวเองไปอยู่ทุ่งดอกไม้แบบนั้นนะเวลา
ถ้าผม เหมือนผมอยู่แบบ ปากคลองอะ ไม่ได้อะ มันต้องคนหน้าหวานต้องไม่มันต้องเข้ากับการแต่งหน้าด้วยนะ แต่งหน้าเสื้อผ้าเบ้าหน้า หลายอย่าง
ถ้าไม่เป็นดอกไม้อะถ้า Warawut แบบไม่เข้ากับดอกไม้ว่าต้องเป็นอะไร
ไลอ้อยใส่เสื้อหลุย
เออ
ใส่เสื้อหลุยเลยหลุยสกอตไปเลย
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
เสื้อหลุยไปเลยดูอินด้วยป่าอ้อยนะเพราะอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ แต่อันเนี้ยมันต้องคนหน้าแบบหน้าหล่อจริงๆมาถึงรอดวะ คือจังหวะเมื่อกี้เนี้ยจังหวะที่มาร์คนั่งอยู่อะ แล้วอยู่ดีมีดอกไม้ผุดขึ้นมาจากพื้นอะเขาทำยังไงวะ production Production ดีมาก ไม่เอาจริงๆแล้วอะ entertainment บ้านเราอะ ฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะถ้าเราถูกสนับสนุนให้แบบ มีงบทำให้คนชาวโลกได้ดูผมว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ดูแบมแบมดิแบมแบมก็เด็กไทยอะ แต่เขาไปอยู่ในจุดที่ โดนสนับสนุนแบบโอ้โหสุดๆไปเลยลงทุนกับเขาสุดๆไปเลยทำให้เขาสุดๆไปเลยเขาก็สุดด้วยตัวเขาเก่งด้วยอะไรด้วยก็ไปกันใหญ่เลยทีเนี้ยผมจะบอกงี้เวลาผมชอบดู GOT7 เต้นอย่างหนึ่งอะ ผมชอบที่ ท่าเต้นเป็นท่าเต้นเดียวกันนะ แต่7คนเต้น นับทำไมพี่จะเต้น GOT7 ไง
นับคนเฉยๆจะสั่งข้าว
<laughs> โอ้นึกว่าจับทีมงานมาเต้น GOT7 เห็นนั่งนับ1 2 3 4 5กะนึกในใจเอาแล้ว ต้องแล้ว ต้องแล้วคือจะบอกว่าเขามีเสน่ห์ทุกคนแม้กระทั่งเป็นท่าเต้นเดียวกันอะ choreograph ออกแบบมาเหมือนกันอะ แต่เต้นออกมาท่ามันเหมือนกันจริงแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่รู้ว่าอันเนี้ย เป็นลายเต้นมาร์คอันเนี้ยเป็นลายเต้นแบมแบมคือมันมีความ real เขาใส่ความเป็นตัวเองลงไปในท่าเต้น ความเป็นตัวตนของตัวเองลงไปในท่าเต้นไม่ได้มาแบบ เต้นเป๊ะเหมือนแดนเซอร์อะ แบบโหท่าเต้นเป๊ะพร้อมกันแบบโหเงี้ยอันนั้นก็เป็นเท่ไปอีกแบบนึง สำหรับคนที่ชอบแบบนั้นแต่ผมมาชอบแบบนี้ ผมชอบแบบทุกคนมีตัวตน แม้ถึงจะเต้นท่าเดียวกันแต่เขาเต้นได้เป็นตัวเองทุกคนอันนี้คือดีมากๆชอบมากทีนี้มาถึงความหมายของเพลง ผมจะพยายามนะเพราะเพลงนี้เป็นเพลงเกาหลี เอาจริงๆอะผมไม่มีความรู้เลยแหละแต่ผมอะ อยากดูว่าภาพกับท่าทางการร้องของเขาเนี่ยเขากำลังจะพยายามสื่อสารอะไรเดี๋ยวเรามาเดากัน I have got a message เหมือนแบบฉันต้องการ message เหรอฉั
ฉันได้รับ
จะได้รับ
นได้รับข้อความ
ฉันได้รับข้อความมา
ที่ทำไมพวกพี่เก่งจังวะ มาเจอกับชิมชิมมา
เขาบอกว่ามาเจอกับฉันได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้
เออว่ะ
ใช่ใช่
ฉันได้รับข้อความว่าให้มาเจอกับฉันได้ไหม
ใช่
อันนี้เป็นไปได้ แล้วก็ตามมาได้ทุกก็คือว่าตามมาได้ทุกที่
ก็มาได้ทุกที่
เวโซดิปะปะ
หึ
เวโซดิปะปะ
เจอกันเราก็
ขอโทษป๊าป๊า I'm sorry ป๊าป๊า
แต่ต้องคอ
I'm sorry ป๊าป๊าขอโทษป๊าป๊าที่จะไปกับผู้ชายแล้ว
นี่เพลงผู้ชายร้อง เวโซดิปะปะให้บอกให้เธอขอปะป๊ามา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออนี่ก็มีเป็นไปได้
เออ
ใช่
แต่ว่าก็คืนกูชิฮาเกะ
หืม อะไรนะอีกรอบอีกรอบ
แต่ว่าก็คืนกูชิดาเกะอะไรวะ
แต่ว่าเมื่อคืนกินสาเกมา
เอางี้ หรือว่าเมื่อคืนเธอกินสาเก
ใช่
ตอนนี้ต้องไปหาคำแปลแต่ว่าผมมารออ่านคอมเมนต์แล้วกันสำหรับแฟนๆอากาเซ่ไทยที่ฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่องนะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปผมหน่อยว่าทั้งเพลงอะแปลว่าอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะบางทีเราดูแค่ MV ดูแค่ลักษณะท่าทางดูแค่ท่าเต้นอย่างเงี้ยเมื่อเรารู้ ความหมายของเพลงแล้วอะเราอาจจะแบบ อินมากขึ้นแล้วก็เข้าใจถึง MV เข้าใจถึง acting action ของนักแสดงได้ดีมากขึ้นด้วยอันนี้ฝากนะครับผมชอบหมดเลย mood MV การกลับมาของทุกคนแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมชอบหมดเลยทุกคนดูเป็นตัวเองแล้วผมชอบท่าเต้นที่ มันมีความกวนอ่ะมันมีความแบบ อันเนี้ย มันเป็นท่าที่เราชอบผมมาชอบเต้นคนไทยชอบเต้นนะท่าเนี้ย แต่เอามาทำแบบเวอร์ชันเกาหลีแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
แบมแบมเอาไปบอกแล้ว
เขาเต้นให้หล่อได้นะผมเพิ่งรู้ ท่าแบบเนี้ย อ่ะปกติเราเต้นงานวัดเราเต้นแบบ เนี่ย แต่อันนี้เขาเต้นให้หล่อได้เขาแค่แบบ
อ่ะไหนลองเต้นท่านี้แต่หน้าหล่อ
แต่บอกเลยว่าทุกคนเก่งมากและก็เป็นการกลับมารวมตัวกันและทำเพลงนี้ออกมาได้น่ารักแล้วก็ได้เห็นทุกคนมีซีนมี character ที่ชัดเจนเป็นของตัวเองแล้วก็สวยงามผมว่าแฟนๆ happy แหละ happy แต่เขามารวมกันแล้วกลับมารวมกันอีกนะฮะแล้วก็ happy ที่เขายังทำผลงานเพลงทำ MV ดีๆออกมาให้คนได้ดูกันนะขอบคุณ GOT7 มากๆที่ทำให้พวกเราเหล่าอากาเซ่ได้ติดตามได้มีความสุขกับเพียงแค่กี่นาทีเนี่ย เพลงเนี่ย3 นาทีกว่าเราก็ happy กันมากแล้วอุ้ยเพลงมาแรงติดเทรนด์อันดับ 4 เป็นกำลังใจให้ GOT7 ต่อไปนะครับรวมไปถึง อยากจะบอกว่าพวกเราในฐานะแฟนๆอากาเซ่นะครับจะสนับสนุนคุณตลอดไปจ้าขอบคุณครับ แจ็คสันหวังมาทุกคนบัตรเหลือไหมยังไง คิวว่างไหมรับงานหรือยังยังไม่ได้จอง
คุณเอาฝั่งแมนยูป่ะ
วิ ไม่เอา ฝั่งลิเวอร์พูลดิ ฝั่งแมนยูไปนั่งเหงาดิคนน้อย